เจ้าบ่าวรายหนึ่งออกมาแฉคลิปภรรยาของตัวเองเล่นชู้ทำแขกอึ้งที่แท้เป็นคนใกล้ตัว ก่อนวางมวยกันจนญาติๆต้องจับแยกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์จนกลายเป็นไวรัลในขณะนี้ โดยมีรายงานจาก Daily Star หลังเจ้าบ่าวรายหนึ่งนะครับทำเรื่องไม่คาดฝันกลางเวทีวิวาห์ของตัวเอง โดยฝ่ายเจ้าบ่าวนั้นได้พูดบนเวทีว่าจะเปิดคลิป Presentation งานแต่งงานให้แขกในงานได้ดู แต่คลิปที่เขาเอามาเปิดกลางงานแต่งนั้นกลับกลายเป็นวิดีโอแฉเจ้าสาวของตัวเอง ที่แอบเล่นชู้กับคนใกล้ตัวนะครับ ทั้งนี้ภายในคลิปเป็นภาพของงานแต่งงานของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่ง โดยฝ่ายเจ้าบ่าวนั้นได้กล่าวบนเวทีว่า คลิปที่จะเปิดนี้เป็นวิดีโอเล่าเรื่องราวความทรงจำของทั้งคู่ แต่เมื่อคลิปนี้ฉายออกมาแล้ว กลับกลายเป็นภาพของเจ้าสาวกำลังพอดรักกับชายอื่นอยู่ในห้องนอน เล่นเอาแขกในงานอึ้งกันทั้งงาน ฝ่ายเจ้าสาวตกใจสุดขีด โดยมีเจ้าบ่าวที่หันไปตะโกนใส่เธอว่า เธอคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยเหรอสิ นั่นก็ทำให้เจ้าสาวโกรธจัดถึงขั้นจัดการปาช่อดอกไม้ในมือใส่เขา ก่อนที่ญาติๆจะต้องรีบมาแยกทั้งคู่นะครับ ออกจากกัน ในเวลาต่อมาก็ได้มีการเปิดเผยว่าชายที่เป็นชู้กับเจ้าสาวนั้นไม่ใช่คนอื่นไกล แต่เป็นสามีของพี่สะใภ้ของฝ่ายหญิงนั่นเอง นั่นก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้นะครับฉาวยิ่งขึ้นไปอีก ชาวเน็ตที่ได้ดูคลิปนี้ก็ต่างสะใจนะครับ หลังได้ดู ได้บอกว่าเจ้าบ่าวคงเก็บกดอารมณ์มาโดยตลอด ก่อนจะตัดสินใจแก้แค้นอย่างสาสมในวันนี้เอง